ครับผม นานนะผมไม่ได้มาเดินเที่ยวนะไม่ได้พาจะพา ช้อปปิ้งนะมาเดินเที่ยวดูสินค้าทางฝั่งที่เด็กพม่าหลายคนถามมานะผม รู้สึกว่าจะเงียบๆนะช่วงนี้นะ ตอนนี้ก็ตลาดท่าล้อตลาดที่ขายของกันตะกี้ไปไล่สตังค์มาละ ให้ดูสินค้านะผมสินค้าก็คุณภาพนี่ไม่ต้องไปถามราคาก็ถูกนะ แล้วก็ เป็นของสมัครจากเมืองจีนนะจะพาเดินดูต่อนะสินค้าน่าสนใจเดี๋ยวจะพาชม ขายไม้ขายเครื่องไฟฟ้านะผม เครื่องประดับ นาฬิกา แว่นตามี คนไม่เยอะนะบางทีจะมา ช่วงเทศกาลคนเยอะนะผม สินค้ามีแต่เสื้อผ้า เสื้อผ้าของใช้อะไรต่างๆ เคสโทรศัพท์ ปกติคนจะเยอะนะช่วงนี้มันจะ คนก็จะไม่ค่อยเที่ยวกัน สลาพามาเดินแอลผมไม่ได้แวะร้านนะแล้วไม่ได้ถามราคาโน่นนี่นั่นนะเดินมาดูเฉยๆ
ดูก่อนได้นะจ๊ะ
เป็นกล้องถ่ายเป็นกระเป๋า น้ำหอม เสื้อผ้า เสื้อผ้า นักท่องเที่ยวก็มีอยู่บ้างนะ สลาพาเดินแอวดูก่อน เดี๋ยวจะไปดูร้านที่เขาขายของขายมองแบบ ทางทางทาง พม่านะผม ตอนนี้เดินแอวก่อน เดินไปนะ ร้านขายเสื้อผ้า นักท่องเที่ยวก็พอมีอยู่บ้างนะ นาฬิกา กระเป๋าแบรนด์เนม ตาดีได้ตาร้ายเสียนะผม เฮ้อ อ๋อร้านดีนะผมขาย ถ้าใครสนใจที่ของสำริดเป็นชาเป็นของ อ่าเป็นอะไรต้องมีอะไรนะ หลายคนเห็นของไทยไปซื้อซื้อกลับไปนะผมไม่ได้ถามราคาว่าเป็นของเป็นฉาบเป็นเครื่องดนตรี น่าจะเป็นเครื่องแบบพม่าพม่านะผมแนวนี้แนวสไตล์ ของพม่าผมเคยมาซื้ออยู่เคยมาดู สลุงบาทคันก็สวยนะ อ่าสลุงบาทคันเขา เครื่องที่เขาขายตรงนี้ครับผม กอง อ่า ขายเกี่ยวกับศิลปะของทางออกแนวพม่านะของเกี่ยวกับทำบุญอะไรต่างๆนะจะมี อ่าชุดทำบุญ ร้านอาฟัง อ่านี่ผมดูนิดหน่อยนะ มีโอกาสจะมาสอบถามดู ช็อป ของ อ่าราคาไม่ได้ถามนะผม แต่ว่าถ้าเรามาสอบถามได้นะแต่แถวตลาดท่าขี้เหล็กจะเดินดูต่อ เดินต่อ ขายเสื้อผ้า หมวก แว่นตานาฬิกา ครับผมตลาดท่าล้อตลาดท่าขี้เหล็กที่นี่อ่าก็จริงๆของก็พอๆกับฝั่งไทยนะผมถ้าไปซื้อแถวตลาดดอยเบาก็ราคาก็พอๆกันนะ อ่าเดินเข้ามาตรงนี้นะผม ขายเสื้อผ้า น้ำหอมกระเป๋า ถ้าใครเคยมาเที่ยวสมัยก่อนนานๆสมัยก่อนจะเห็นขายอยู่สองอย่างที่ฮิตกันก็คือ ม้วนวิดีโอนะผมแล้วก็ ซีดีนะผมจะขายกันเกลื่อนแต่ตอนนี้ น่าจะตกยุคไปละ คนจะไม่นิยมนะทางม้วนวิดีโอแล้วก็เครื่องเล่นซีดีนะผมไม่เห็นแต่ก่อนเห็นเยอะแยะ เต็มหมด แต่นี่ก็เป็นร้านเหมือนกัน เนี่ยเดินเข้าตรงนี้นะผม ตรงนี้ปกติร้านจะเต็มนะคนจะเยอะนะแต่ผมพามาเดินตรงที่โซนที่ ด้านในนะผม สมัยก่อนร้านตรงแถวๆตรงนี้นี่ร้านซีดีวิดีโอนี่ขายกันเต็มนะ ขายเยอะแยะมากมายขายเครื่องเสียง แต่นี่เงียบไม่รู้ไปไหนหมด นานแล้วผมไม่ได้มา ดูแบบยาวๆนะผมเดินแอวตลาดท่าขี้เหล็ก ตอนนั้นก็ใช่ แถวนี้นี่ โอ้ร้านรวงเนี่ยไม่ค่อยมี ปิดไปเยอะนะร้านรวงแถวนี้ สมัยก่อนตอนนั้นถ้าใครมาเดินนี่แถวนี้จะขายร้านซีดีนะ พวกซีดีดีวีดีพวกบอสวิดีโอ เยอะแยะ ขายเรา เงียบนะผม ร้านปลอดภาษี ร้านปิดไปหลายแถวนี้ตรอกตรงนี้นะผมปกติที่ถ้าช่วงเทศกาลคนจะเยอะนะเดินเบียดเฉียดกันที่ที่ว่า นั่น มาจะเป็นช่วงฤดูฝน ฝนจะตก ขายเหมือนกัน ขายเสื้อผ้าครับผม ที่ผมพามาชมตอนนี้เรียกว่าเกี่ยวกับ ตลาด เบิกแม่สายนะผมตลาดฝั่งพม่าท่าขี้เหล็ก ร้านกาแฟ จะเดินบ่อยหน่อย ร้านค้าปิดไปเยอะ ด้านบนนั่นเป็นทางเข้านะ สวัสดีบกมา ทีนี้จะกลับมาที่เดิมแล้วผม คนนักเที่ยวไม่เห็นบีนะตอนนี้เงียบ เขตโทรศัพท์ ลดราคาหลายบาท เครื่องใช้ไฟฟ้า อ่าก็ใช้ได้อยู่นะผมอย่างนี้ ราคาไม่แพงนะ หาดูกัน ปลั๊กไฟก็มี พัดลมเล็กๆ พัดลมอ่าเรียกว่าที่เขาใส่น้ำแข็งที่ขายกำลังฮิตขายใน ได้ออนไลน์กันนะตอนนี้ ผมเดินต่อนิดๆหน่อยๆ ครับผมก็กลับมาที่เดิมนะเดี๋ยวจะขึ้นกลับที่เดิมแล้วก็จะกลับข้ามไปฝั่งฝั่งโน้นนะที่ก็พามาเดินชมเดิน พอสินค้าทางฝั่งพม่านะผมอย่างที่เห็นนะนะ มีขายอะไรยังไงกันบ้างตลาดท่าล้อท่าขี้เหล็กฝั่งพม่านะผม ที่จริงมันกว้างอยู่มันมีไปหลายไปหลายเรียกว่าหลายซอยอยู่แต่ผมมา ซอยตอนนี้นิดหน่อยนะเดี๋ยวดู ขายดูเขาขายสินค้ากัน เป็นพวก กระติกน้ำร้อน เงียบนะครับผมตรงนี้ตะกี้ผมเดินไปดันเนี่ยผมเดินตรงนี้เข้าไปนะแล้วก็จะพาดูอย่างอื่นต่อนะครับผม พามาแอวตลาดท่าล้อท่าขี้เหล็กฝั่งพม่าแล้วตอนนี้ ตอนนี้กลับออกจากพม่าแล้วผมตะกี้พาไปเดินช้อปปิ้งพาไปได้สตังค์ ที่ท่าขี้เหล็กนะ ตอนนี้ร้านขายของเขาจะเดิน กลับที่บ้านที่สะพานแม่สายนะผม รถ ฝั่งไทยไปพม่าฝั่งพม่าฝั่งไทย รถตู้ ก็กำลังจะเดินกลับเข้า ที่ฝั่งไทยนะผมที่แม่สายนะตอนนี้เป็นสะพาน น้ำสาย ไม่ใส ขุนติ้ว
มาสมัครกันก็ได้ผมอยาก อืมมันว่า
สองฝั่งฝั่งพม่าฝั่งไทย ตอนนี้จะข้ามกลับข้ามไปที่แม่สายนะ ตรงนี้เขาเช็ค เอกสารที่เขาจะเข้าฝั่งไทยกันนะผม